โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยร่วบรวมกำลังใจให้อยู่ในสื่อของกุศลเพื่อนับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรู้เรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคำอย่างนี้ที่ว่าจิตเป็นสมาธิเพราะคำว่าสมาธิตะวตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใจเหตหนึง่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อทั้งทางสายเข้าสู่ผลิตภาณน์ เมื่อวันนี้ได้กล่าวแล้วตามพระรพุทธ์ที่องคุณเดชสัมมาสัพทธเจ้าว่วา,าที่สินสิขาเป็นกำลังของพระโสดาับพระสิ菩าคาอาที่กิตสิกขาเป็นกำลังของพระอนาคามีาทิ่ปัญญาสิขาเป็นกำลังของพระอรหัตผล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโภและติริชานาคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบในความรัก แต่ก่อเป็นความโลภแต่ก่อเป็นความโกรธแต่ก่อไป็วความโง่อันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ข้อดีิฉานคำว่าติดิฉานก็หมายความว่าไปขวางดิฉานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางคือไม่ขวางจากทางดีไม,ไม่ตรงดีเพราะว่า,ากรารอย่างนั้นจะากลายข้อิรดิฉาน ใจคิดเป็นใจคนดิเรฉานวาจากล่าวเป็นจิตรฉานในกาถาเป็นวาจาของดิเรฉานาการทำแปลกายของดิเรฉานใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการคนดิเรกฉานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการกิจทางกิจส่วนดี ทางวาจกวาก็ดีทางใจก็ดีจงอย่ามีในสมนักของเราจงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบัคคนอืน่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอืน่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอืน่น ถ้าพยายามปรับทรงใจตนเองเป็นสำคัขขญและให้ทรงสมวิหารสีนมีอิทธิบาทสีฟังแล้วก็ตดจำจำแล้วก็ลงพติปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม,ม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคน เรียกว่าศัพนาวายาคุมตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักคนจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทําจิดเสียอย่าทําวาจาเสียอย่าทําใจเสีย ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่นอย่ามาเสียที่นี่เพาะอะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศินสิกามีศินเป็นปกติคนที่เขามีสินนียเขาไม่สร้างความยุ่งใหยเกิดกับบุคลอื่น เพราะว่าเขามองหาความเร็วของตัวเป็นสำคัญถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเร็ววาจ่าก็เร็วกายก็เร็วนี่ทุกคนจงสมรึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบที่ให จนเราควบคุมสินสิ่งทีเรามีเท่าไหร่ทำไว้มหนครบธรรมะม,ม,มีเท่าไรที่องสมเด็จพระสสมมาัมพทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้มันครบอารมณ์มีปัสนาญานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบอยิยามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นอันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขาเมีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเขามีอารมณ์ร้าร้อนเราก็จะรับอารมณ์ร้าร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าผูชาลปเตภูชังวัน,นโกปฏิวัตินังผู้บูชาย,ยัมได้การบูชาตอบผู้ไหวย,ยัมไดยผู้ไหวตอบถ้าเรามีทพม,มีหางสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความเร่าร้อนไม่ก็ไม่เกิดขึน้นนี่ขอทุกท่านจง,ยงพยายามปกป้องกำลังใจเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ เพราะสถานนีเป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้า <c oughs> พระพุทธเจ้ายอมม่เลี้ยงคนชัวน่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีนิใครหักปักใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องส่งเสริมความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าลงโทษ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีแล้วทาความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้ไม่คนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของใครเข้าถึงเทโสดาปฏิผลอารมณ์แห่งระโสดารปฏิผลน,นี่ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดกันง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชเป็นขามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้นี่พูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่ารมชั่วอเอาะว่าปากชั่วจริยากเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี่เราจะรากความชัชวของเราอะไรก็ทรงพมมีหารสี่ไว้เป็นสำคัญถ้ามีพรงมีหารสี่แล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่ก็สโสดาบันทานบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆหรือการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสินให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุรจริตวจีทุจริตมันโุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมันโนสุจริตให้เกิดขึ้นน,นี่เป็นใจยาของครวัวัดหรือของพระสำหรับพระเนริมิสินมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเรียบเทียบกับสติฐานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วมมเมื่อคืนนี้วันนี้เมื่อคืนอธิบายกันไแล้วว่าอาการของพระโสด,ดาบาดดันก็มีกายคารพกในพระพุทธธรรมประสงค์แลามีสินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอธิสินและสิขาเป็นสำคัญเป็นปัจจัยของพระโสดากสินธาธาเมืม่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปราโลเป็นบอกว่าการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต เจริปัญจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในวิธรรมประสงค์มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุทติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้เปคุปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีเพราว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พ่นโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยู่ในความดีทั้งนั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสี่เหลานี้ยักยั้งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมย่คืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงประสศนดาบันอันนี้ถ้าใครจะมาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าพระสูด,ดาบันเนี่ยไมไ่ต้องรงสมาธิหรือ,อยังไงทำไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าพระสูด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเอาไว้ <c oughs> โคจงตอบเขาบอกว่าคนที่ถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดนอารมของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นพุทาธานุสติกรรมฐานราดรคุณความดีพระมรรมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า,า,าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรม,มานุสติกรรมฐานเราลึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสาวสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็สแสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านลึกถึงท่านเข้าไว้อย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระมิจาบรรทรงมอบให้และนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้วนดีดีอย่างนี้เป็นศีลหลานุสติตรรมฐา,านเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสมาลุสติกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายช้าวตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยการปกติจะตายด้วยติเหตุก็ตามก็ื่่ว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโพยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดตอนในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนวัได้ราะสมาธิจิตของระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้างก็หนึ่งพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขานุสติสี่ทีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณานุสตินี่การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่จะเป็นประสูาบันมีกฎบังคับว่าภารมณ์จิตต่ำกว่าพระผูไม่ชานจะเป็นประสูาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตกจ็จะทรงองยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติจ็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้พยา,ายามปกติธรรมาดาถ้าพูดเราพูดเราทำงานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานปกติ นี่อารมณ์ปฐมไูมชานเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมไูมิชานก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอย,ยูอ่ใน,นอนุสติตั้งหกุดตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีล,ททเ,รล,เ,รลเราจะไม่ลืมพระนิกานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดแก่บุคคลอื่นจะไปยุ่งเรื่องจริยาของบุคคลอื่นจะไปยุ่งในกายของบ,บุคคลอื่น,จะ,น,าาบบน,นจะไปติดน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนนนเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการพนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสําหรับคนดีประเภทนี้ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงี่เศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตน้นเป็นพระเด็กๆ ถ้าเป็นพระก็เนียกพระชั้นเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชั้นดีแต่ถ้าอารมณ์ก็เราสามลมป่าศเกว่าวระโสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระเดยฐานปัจัยแต่ฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไม่ได้กิเลสเป็นพาลชนคนโง่ โง้ก็ ate, อะไรง้ก็ไม่คุมความดีไม่สร้างไม่หาความสุขให้เฉยเฉยตงทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงบระโสนดาวบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมงคลตึงข่าวคำว่าไม่ถือมงคลตึงข่าวก็หมายความเข้าเฮที่ไหนไปที่ไหนเฉลือที่นอนดีไปโน่นนที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดท้าดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีทติไม่โกรธอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันยอมรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อ,ตอคําสั่งสอนสงสอนคงค์สมเด็จพระบรมสาตพระตโสดาบันยอมรับยอมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่เล่นใช้เวลาับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระอุนิสอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราท่านถือว่าเป็นสาตขยบุตรพุทธกิิโรสฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจิงยอมรับระถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพนางสามาวดี พระเจ้าเทนบรมกษรัตดิ์รบ่าเท่าเธอจะทรงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนาสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกสอนไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ต้องไปขอเข้ามากอบิจารขอกมอันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอขมาตรงพระพุทธเจ้านี่ก็เรียกว่าขอรูขมาตวีดายก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อฉะนั้นขอท่านทั้งหลายการติปฏิบัติธรรมฐานยงอย่านำความเลวเข้ามาไว้ในจิตพริดุทธร์ทราบ ว่านักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจ้คนบุ้ใดทําความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว อยาความชั่วเขามากูคา้ความดีเขามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้รเราก็จะเจ้าก็ปฏิบัติอย่างนั้นที่นั้นขอจำหลายภาพปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันนี้ให้ปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเร็วเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก เล็วเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น,น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นขอธรรมดา,ลาและการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงปนิพันธ์เป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตัดกิเลกก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยวยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทรรมาให้จริงตามปกติโกรธแต่เราไม่กลับประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรัะงามจตไม่ลืมความตายนี่ไม่ของงอ่ายๆยาปากพออเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านงหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ข้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในสานะที่ครองผ้าขาวสาวพัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่าก็ขอยกย่องว่าท่านทรงความนี้ได้จับก็เป็นความดีแต่อจากนี้ไปขอท่านอย่างายโปรดตั้งใจทรงดำบดจิตให้มัม่ กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธัธยาศาัยจงกว่าจะได้ยินขส้นญาณบอกหมดเวลา